นิทานเรื่อง มด เชื่อไหม มดเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และมนุษย์คนนั้นเป็นชาวนา แต่พืชผลที่เขาปลูกในไร่ของเขา ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาพอใจได้ ดังนั้นเขาจึงไปขโมยพืชผลในไร่ของเพื่อนบ้านเป็นครั้งคราว เทพเจ้าซุสโกรธมาก ฉันทนคนโลภอย่างเขาไม่ได้ และได้เปลี่ยนชายคนนี้ให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามด แม้ว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้จะดูเหมือนมด แต่บุคลิกของเขาก็ไม่เปลี่ยนไป เขายังคงที่จะตระเวนไปรอบๆทุ่งนาของเพื่อนบ้าน และเก็บข้าวบาเล่และข้าวสาลีของเพื่อนบ้านของเขา มาเก็บไว้สำหรับตัวเขาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ดีที่เป็นโดยธรรมชาติของตน ถึงแม้จะถูกลงโทษรุนแรงขนาดไหน เปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกยังไง เนื้อข้างในเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลง นิทานเรื่อง มด เชื่อไหม มดเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และมนุษย์คนนั้นเป็นชาวนา แต่พืชผลที่เขาปลูกในไร่ของเขา ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาพอใจได้ ดังนั้นเขาจึงไปขโมยพืชผลในไร่ของเพื่อนบ้านเป็นครั้งคราว เทพเจ้าซุสโกรธมาก ฉันทนคนโลภอย่างเขาไม่ได้ และได้เปลี่ยนชายคนนี้ให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามด แม้ว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้จะดูเหมือนมด แต่บุคลิกของเขาก็ไม่เปลี่ยนไป เขายังคงที่จะตระเวนไปรอบๆทุ่งนาของเพื่อนบ้าน และเก็บข้าวบาเล่และข้าวสาลีของเพื่อนบ้านของเขา มาเก็บไว้สำหรับตัวเขาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ดีที่เป็นโดยธรรมชาติของตน ถึงแม้จะถูกลงโทษรุนแรงขนาดไหน เปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกยังไง เนื้อข้างในเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลง นิทานเรื่อง มด เชื่อไหม มดเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และมนุษย์คนนั้นเป็นชาวนา แต่พืชผลที่เขาปลูกในไร่ของเขา ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาพอใจได้ ดังนั้นเขาจึงไปขโมยพืชผลในไร่ของเพื่อนบ้านเป็นครั้งคราว เทพเจ้าซุสโกรธมาก ฉันทนคนโลภอย่างเขาไม่ได้ และได้เปลี่ยนชายคนนี้ให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามด แม้ว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้จะดูเหมือนมด แต่บุคลิกของเขาก็ไม่เปลี่ยนไป เขายังคงที่จะตระเวนไปรอบๆทุ่งนาของเพื่อนบ้าน และเก็บข้าวบาเล่และข้าวสาลีของเพื่อนบ้านของเขา มาเก็บไว้สำหรับตัวเขาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ดีที่เป็นโดยธรรมชาติของตน ถึงแม้จะถูกลงโทษรุนแรงขนาดไหน เปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกยังไง เนื้อข้างในเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลง นิทานเรื่อง มด เชื่อไหม มดเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และมนุษย์คนนั้นเป็นชาวนา แต่พืชผลที่เขาปลูกในไร่ของเขา ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาพอใจได้ ดังนั้นเขาจึงไปขโมยพืชผลในไร่ของเพื่อนบ้านเป็นครั้งคราว เทพเจ้าซุสโกรธมาก ฉันทนคนโลภอย่างเขาไม่ได้ และได้เปลี่ยนชายคนนี้ให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามด แม้ว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้จะดูเหมือนมด แต่บุคลิกของเขาก็ไม่เปลี่ยนไป เขายังคงที่จะตระเวนไปรอบๆทุ่งนาของเพื่อนบ้าน และเก็บข้าวบาเล่และข้าวสาลีของเพื่อนบ้านของเขา มาเก็บไว้สำหรับตัวเขาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ดีที่เป็นโดยธรรมชาติของตน ถึงแม้จะถูกลงโทษรุนแรงขนาดไหน เปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกยังไง เนื้อข้างในเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลง